น่าจะใกล้ถึงแล้วครับ สวยงามอ่ะกล้องแพนไปดูน้ำหน่อยนะเห็นไหมสวยไหมเนี่ยจะได้มาซื้อที่แถวนี้ให้เจอยู่นะ โอ้โหเจกล้องเจสะดุดแล้วครับ <laughs> กล้องสะดุด จากตำแหน่งที่จะสูบตรงนู้นเขาทำมันสูบจากคลองเหรอสูบจากอะไร
อ่า จากคลองมันจะเป็นหุบเขาอ่ะ
อ๋อเป็นหุบเขาเขาก็เป็นที่เก็บกักน้ำแล้วก็สร้างฝายเล็กๆกั้นไว้ประมาณนี้
อ่า อ่า ใช่
เอ่อแล้วก็สูบตำแหน่งนั้นส่งมาเข้าที่สระน้ำในประมาณกี่เมตรอ่ะ
สามร้อยเมตร
สามร้อยเมตรนะสามร้อยเมตรตัวนี้เราใช้ high speed เนาะเอ่อ Jodai High speed เอ่อสี่พันวัตต์
สี่พัน
เอ่อแผงเอ่อสิบสี่แผง
สิบสี่แผง
สิบสี่แผง
ใกล้จะขึ้นแผงแล้ว ครับ ลงเครื่อง เก่า ตอนนี้จะใช้โซล่าเซลล์ ดูดจากสระ สระนี้ขึ้นไป บนยอดเขานู้น นู้นนู้นนู้น จากท่อ ส่งท่อสองนิ้ว สองนิ้วนี่ ใช้สเมิร์ฟสี่พันวัตต์ท่อสองนิ้ว สามร้อยเมตร ลาดเอียงประมาณสาม สามสิบองศา จากสระ ใช้ปั๊ม Jodai High speed สี่พันวัตต์ กำลังรอวางแผง
ลงไปหน่อยเดียวก็ได้แล้วลอยออกไปแล้ว ยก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 ไปลอย ลากลากไว้หน่อยแค่ เออวันเขาไปเอาเชือกอันใหม่ที่แบบยาวๆมา
ลงปั๊มไปแล้วครับ
หรือไปมัดไก่นู่นนะบอกว่ามัดกับไม้นู้นนะไม้นู้นปักแข็งนะแก้ว
ก้าวก้าวมือมืออันนู้น
สูบขึ้นเขานู่น
มือ
ไม้อันนู้นน่ะโดโดนู่นน่ะ
เลย
โน่นโน่นเจอ
แข็งไหมถ้าแข็งก็ตัดเลยตัดแล้วให้แก้วลากไป
ถึงมา ถึงไง
อยู่ตรงช่วงโน้นบ่อ
โอ้ มันก็หลวมครับพี่
เดี๋ยวดูกันน้ำออกหรือเปล่า
ไปมัดนู่นที่ป่า
แผงโซล่าเซลล์สิบสี่แผง ใช้อินเวอร์เตอร์ Jodai AC/DC สี่พัน วัตต์ สี่พัน วัตต์แต่ใช้ ดี ซี อย่างเดียวครับ AC DC เดินสายต่อเข้ากราว ขับปั๊มบาดาล สี่พัน วัตต์ สูบขึ้นสระด้านบนเขา ต่อท่อ สามร้อย เมตร เดี๋ยวไปดูกันน้ำว่าจะเต็มท่อไหม หกพันหนึ่งร้อย รอบ
เลื่อน
เหมือนเห็นไหม เออวันขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปดักตามทางนี้ที่ว่ามึงไอ้นั่นไว้อะต่อวาล์วไว้อะ ค่อยๆลองเปิดดู เปิดไหลปุ๊บก็ปิดไหลปุ๊บก็ปิด
น้ำขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกัน โจได สี่พัน วัตต์ แม็กเคส เจ็ดสิบสอง เมตร ดูสิ น้ำจะไปถึงขนาดไหน แต่ตากล้อง เดินขึ้นเขาเหนื่อย ยังไม่ถึง เดินท่อประมาณสามร้อยเมตร หอบถึงก็หอบ ให้ระบายอันช่องแรก ถึงก็หอบเลยทีเดียว <laughs> ดันจนท่อหลุด
ตัวตั้งเหรอตัวไหน
น่าจะตัวตั้งครับ ขึ้นเขาเหนื่อยกันเลยครับ อืม ผู้ใหญ่น้ำดี ดันจนน้ำท่อแตก น้ำแรงจัด <laughs> ท่อแตกเลยดูครับ จะดันขึ้นบ่อนู่น นู่นเลย อันนี้อยู่ประมาณ สามในสี่ ของระยะทาง สระจะอยู่ด้านหลังนู่น อืมสระแวบๆสามร้อยเมตร ใช้ปั๊ม ห้าแรงสี่พันวัตต์ Jodai เมื่อกี้น้ำ ตรงนี้ก็เห็นแล้ว ขึ้นเป็นศอก แต่ตอนนี้น้ำแตกเอ้ยน้ำพุ่งท่อแตก รอซ่อมก่อน เจ้าของขึ้นไปแล้ว ดันก็ท่อหลุดไปทั่วไปรอบหนึ่ง คิดไม่ดีท่อหลุด แรงจัด ถึงก็หอบเลยทีเดียว ขึ้นมาแล้วครับบนสระ ตอนนี้แดด สี่โมง